สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Black Cat Tarot ทาสแมวพยากรณ์ การพยากรณ์เป็นการนำไพ่โซแคสและไพ่ไลโดเวทมาผสมผสาน เพื่อให้เกิดความแม่นยำทางด้านอารมณ์ความรู้สึก และการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆผ่านไพ่ทาโร่ครับ ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องด้วยนะครับ และท่านสามารถรับทราบเรื่องราวต่างๆได้ในทุกๆสัปดาห์ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ได้เลยครับ พยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ช่วงสัปดาห์นี้คุณอาจมีความรู้สึกว่ามีความคิดมากมายเข้ามาวนเวียนอยู่ในหัว ทำให้ฟุ้งซ่านรำคาญใจ เรื่องเก่าเรื่องใหม่ผสมผสานกันจนรู้สึกสับสน สิ่งสำคัญควรมีสติตั้งมั่นไว้ อย่าปล่อยให้อารมณ์ไหลตามไป ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องธรรมดา การงาน เกณฑ์การงานช่วงสัปดาห์นี้อาจมีอุปสรรคเข้ามา งานอาจไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควร อาจต้องใช้ความอดทนอดกลั้นเก็บอารมณ์เอาไว้นะครับ มีโอกาสโดนเหน็บแนมแกมประชด ไม่ใคร่จะหวังดี อย่ายึดติดมากจนเกินไป การเงิน เกณฑ์การเงินช่วงสัปดาห์นี้ อาจต้องมีการวางแผนใช้จ่ายอย่างเหมาะสม บางครั้งเป็นไปเพราะความอยากใช้จ่ายจนเคยมือ บางท่านอาจวางแผนใช้จ่ายในการท่องเที่ยว เดินทางใกล้ไกลไปทั่วครับ ความรัก เกณฑ์ความรักช่วงสัปดาห์นี้ ควรระวังการปะทะคารม ความรักอาจไม่สมดังใจหวัง ตีตัวจากคนรัก หรือคนรักตีตัวออกห่าง มีโอกาสต้องจากกันด้วยภาวะการงาน หรือคนรักต้องเดินทางไปต่างจังหวัด หรือมีโอกาสโยกย้ายสายงานครับ พยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ช่วงสัปดาห์นี้คุณอาจมีความรู้สึกมีสมาธิมากขึ้น สามารถคิดใคร่ครวญสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ตระหนักถึงความเป็นไปในโลกของความเป็นจริง มีพลังที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ขอเพียงแค่มีความเข้มแข็งมั่นใจในตัวเองครับ การงาน เกณฑ์การงานช่วงสัปดาห์นี้ อาจต้องโชว์ศักยภาพของตัวเอง แสดงความสามารถที่มี เหนื่อยหน่อยแต่ผลลัพธ์คุ้มค่า ความรับผิดชอบ ความละเอียดรอบคอบ ทำให้ผลงานออกมาดีครับ การเงิน เกณฑ์การเงินช่วงสัปดาห์นี้ อาจไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจ บางครั้งอยากหาอะไรทำเพิ่มเสริมรายได้ ค้าขายกำไรน้อยนิดติดเพดาน รายจ่ายยังคงเท่าเดิม ความรัก เกณฑ์ความรักช่วงสัปดาห์นี้ คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ อาจรู้สึกเคลิบเคลิ้มหลงไหลไปชั่วขณะ สำหรับบางท่านที่มีคู่แล้ว ชีวิตดีมีรสชาติ มีความสุขเสน่หาครับ พยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ช่วงสัปดาห์นี้ คุณอาจรู้ได้ถึงบทสรุป คิดมากไปก็เท่านั้น ทุกสิ่งไม่ได้เป็นไปอย่างใจคิดเสมอไป ก้าวเดินไปข้างหน้า ก้าวไปเรื่อยๆ ชีวิตต้องดำเนินต่อไป สุขบ้างทุกข์บ้างช่างมัน อารมณ์ดีบ้างไม่ดีบ้างช่างมัน ดีกว่าปล่อยให้มันฟุ้งซ่านประสาทเสีย การงาน เกณฑ์การงานช่วงสัปดาห์นี้ คุณอาจตั้งใจทำงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ แต่รูปแบบของงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ซึ่งคุณอาจไม่ได้รับรู้มาก่อน อย่าคาดหวังกับอะไรมากจนเกินไป ควรต้องหาแผนสำรองเผื่อหาทางหนีทีไล่ หรือคิดแผนสำรองเผื่อเอาไว้จะได้ไม่เครียดครับ การเงิน เกณฑ์การเงินช่วงสัปดาห์นี้ เงินหาได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรง ต้องใช้ฝีมือเอานะครับ เสี่ยงโชคมีความเสี่ยงสูง ค้าขายรายได้พอมีเข้ามาเรื่อยๆ ความรัก เกณฑ์ความรักช่วงสัปดาห์นี้ คนโสดมีโอกาสที่จะมีใครสักคนเข้ามาผูกพัน หรือความรักเริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้ง สำหรับคนที่คบหาดูใจกันมานาน มีโอกาสถูกขอแต่งงาน หรือใช้ชีวิตร่วมกันครับ พยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน ช่วงสัปดาห์นี้ คุณอาจมีความคิดที่โลดแล่น อยากทำโน่นนี่นั่น ซึ่งคุณอาจไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ไม่รู้ถึงผลลัพธ์ที่ได้มาจะประสบความสำเร็จหรือไม่ แต่อยากลองทำ รู้สึกกล้าๆกลัวๆ มันก็คงเป็นแค่ความคิดเท่านั้นครับ การงาน เกณฑ์การงานช่วงสัปดาห์นี้ ผลงานมีโอกาสประสบความสำเร็จไปด้วยดี แต่อาจต้องใช้เวลานานสักหน่อยครับ งานอาจได้รับความช่วยเหลือจากผู้ร่วมงาน จนงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี การเงิน เกณฑ์การเงิน อาจมีเพิ่มเติมเข้ามา ท่านที่ทำงานด้านเครื่องจักร เครื่องยนต์ อะไหล่ หรืองานโลหะ มีโอกาสประสบความสำเร็จดีครับ อีกนัยหนึ่ง มีโอกาสที่จะมีรายรับหรือรายจ่ายแบบไม่โปร่งใส บางท่านมีโอกาสถูกหลอก หรือถูกฉ้อโกงได้ครับ ความรัก เกณฑ์ความรัก คุณมีโอกาสคิดเข้าข้างตัวเองแต่ฝ่ายเดียว เอาแต่ใจตัวเอง บางครั้งการได้แชร์เรื่องราวดีๆกับคนที่รัก ช่วยเสริมสร้างความสุขได้นะครับ พยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน ช่วงสัปดาห์นี้ คุณมีความรู้สึกถึงความผ่อนคลายกับปัญหาต่างๆ ที่ถูกแก้ไข หรือเหตุการณ์นั้นได้จบลง ผลลัพธ์เป็นอย่างไรค่อยว่ากันอีกที ถือว่าทำทุกอย่างสุดความสามารถแล้ว การงาน เกณฑ์การงานช่วงสัปดาห์นี้ มีโอกาสประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังไว้ แต่มีความล่าช้ากว่ากำหนด อาจมีงานเร่งด่วนแทรกเข้ามา ซึ่งมีความสำคัญ เหนื่อยหน่อยแต่ใจสู้เต็มร้อย การเงิน เกณฑ์การเงินช่วงสัปดาห์นี้ อาจเป็นช่วงเวลาที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย จ่ายเงินเพื่อสนองตัณหาตัวเอง ดับความรู้สึกตึงๆเครียดๆ อาจหาของอร่อยที่ชื่นชอบรับประทาน หรือซื้อของขวัญเป็นรางวัลให้กับตัวเอง ความรัก เกณฑ์ความรักช่วงสัปดาห์นี้ คุณอาจสร้างภาพฝัน เพื่อปลอบใจตัวเอง หลงระเริงกับคนปากหวาน หรืออาจโดนหลอกลวงเพราะคำพูดได้ครับ พยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ช่วงสัปดาห์นี้ คุณอาจมีความรู้สึกถึงเรื่องเงินเงินทองทอง ความมั่นคงในชีวิตและครอบครัว ค้นหาวิธีเพิ่มรายได้ จะมากหรือน้อยก็เอาหมด ขอแค่ได้มาเติมเต็ม คิดเล่นหุ้นเล่นหวย แต่ควรคำนึงถึงความเสี่ยงด้วยนะครับ การงาน เกณฑ์การงานช่วงสัปดาห์นี้ อาจไม่เป็นไปตามแผนงานที่วางไว้ งานเฉยๆอืดๆ อาจต้องวางแผนหาช่องทางเสริมเพิ่มรายได้ ท่านที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ช่วงสัปดาห์นี้มีโอกาสดีๆเข้ามา อาจต้องเพิ่มการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ การเงิน เกณฑ์การเงินช่วงสัปดาห์นี้ อาจไม่เป็นไปดั่งใจหวัง การเงินอาจทรงๆหรือไม่ก็มีค่าใช้จ่ายเข้ามา จนรู้สึกเครียดๆไปบ้าง ค้าขายกำไรน้อยนิด คู่แข่งมากมาย ความรัก เกณฑ์ความรักช่วงสัปดาห์นี้ คุณอาจเอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่ บางครั้งคนรอบข้างอาจถูกมองข้าม ถ้าพูดจาไม่เข้าหู หรือมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงใจ พยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ช่วงสัปดาห์นี้ คุณอาจมีความรู้สึกอยากปลดปล่อยอารมณ์ หรืออยากคุยกับใครสักคนที่เข้าใจกัน อาจเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหาย หรือเพื่อนที่คุ้นเคย การหาความสุขเติมให้กับตัวเอง จะช่วยให้รู้สึกจิตใจผ่อนคลายครับ การงาน เกณฑ์การงานช่วงสัปดาห์นี้ คุณมีโอกาสได้ใช้ความสามารถ ความเชี่ยวชาญในงาน การเจรจาคำพูดดี มีหลักการ ช่วยให้งานเป็นไปอย่างเรียบง่าย คนฟังแล้วชื่นชอบชื่นชมครับ การเงิน เกณฑ์การเงินช่วงสัปดาห์นี้ มีโอกาสใช้จ่ายเพื่อหมุนเวียนหลายด้าน อาจมีรายจ่ายเข้ามาแบบกระทันหัน หรือมีโอกาสต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน อย่างเร่งด่วนครับ ความรัก เกณฑ์ความรักช่วงสัปดาห์นี้ อาจมีอารมณ์ร้อนไปบ้าง แต่ก็เป็นเพียงเล็กๆน้อยๆ ชีวิตคู่มีความสุขดี มีโอกาสได้ท่องเที่ยวพักผ่อน ดูหนังฟังเพลงสบายใจครับ พยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ My life will go on ช่วงสัปดาห์นี้ คุณอาจมีความรู้สึกอยากปลดปล่อยอารมณ์ให้ดีขึ้น ชีวิตคงต้องดำเนินต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ดีที่สุด อาจมีแอบคาดหวังว่าจะสำเร็จสมหวังบ้าง แต่ก็ช่างเถอะ ดีหรือร้ายเราก็ต้องยอมรับมัน การงาน เกณฑ์การงานช่วงสัปดาห์นี้ อาจจะยังคงมีความเครียดเหมือนเดิม ผลงานออกมาไม่ค่อยเป็นที่น่าประทับใจ ความวิตกกังวล ความเครียดอาจทำให้รู้สึกเจ็บป่วย ปวดท้องจุกๆ เครียดลงกระเพาะได้ครับ การเงิน เกณฑ์การเงินช่วงสัปดาห์นี้ คงต้องรัดเข็มขัดต่อไป อีกไม่นานปัญหาต่างๆ มันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น จะแก้ปัญหาไปได้ด้วยตัวของมันเอง บางท่านยิ่งดิ้นอาจยิ่งเจ็บ ควรประคับประคองชีวิตไปก่อนครับ ความรัก เกณฑ์ความรักช่วงสัปดาห์นี้ ควรระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ และการมีปากมีเสียงกับคนรัก อาจเป็นความรู้สึกถูกกดดัน สำหรับบางท่านอาจเจ็บป่วยหรือคนในครอบครัวด้วยอาการภูมิแพ้ครับ ช่วงท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ร่ำรวยรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง มีโชคมีลาภ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ